อ้าว อันนี้คืออะไรครับ
อารมณ์
องุ่นมีกี่พวง หนึ่ง หนึ่งพวง
คือตัว
อันนี้เลขอะไรนะครับ
หนึ่ง
เลขอะไรนะ
หนึ่ง
เลขหนึ่ง เก่งจังเลยอ่ะ ไหนลากเลขหนึ่งให้สบอมนิมดูหน่อย นี่ก่อนครับ นี่ก่อนครับ อ่า ลากมา ลากมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ลากลง โอ้โห เหมือนไหม
อืม
เหมือน อ้าว เอาใหม่ มานี่ใหม่ เอามานี่หน่อย ใหม่ครับ อ่า จากอันนี้ อ่า จากนี้ครับ มานี่ครับ แล้วก็ลงมานี่ครับ เก่งจังเลย เลขอะไรนะ
อืม
เลขหนึ่ง โอเคพอ ต่อไป เอาใหม่ครับ จากจุดนี้ครับ มาจุดนี้ครับ แล้วก็ลงไปครับ โอ้โห เลขอะไรนะ เลขหนึ่ง เอาต่อไป อันนี้ครับ จุดนี้ครับ อ่า ลากมานี่ครับ แล้วก็ลงไปนี่ครับ พอ เก่งมาก เลขอะไรนะ โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลย อ้าว เลขหนึ่ง อ่ะ จุดนี้ครับ มาไหน แล้วก็ โอ้โห เลขอะไรนะ <laughs> ทำเองได้ไหม ไทเกอร์ทำเองได้ไหม อ่ะ ไหนลองทำดูซิ ไทเกอร์ทำได้ป่ะ จุดไหน ไปจุดไหนนะ แล้วก็ไปจุดไหนนะ โอ้โห เลขอะไร เลขหนึ่ง
อืม
เก่งจังเลยอ่ะ เออ เก่ง <laughs> อ่ะ เอาทำเอง อันนี้ทำเองแล้วสบอมนี้ไม่บอกแล้วนะ ดูดิ ทำได้เปล่า เอ๊ะ โอ้โห เก่งจังเลย อันนี้เขียนสวยมากเลยเนี่ย เขียนตรงมากเลย เอาทำใหม่ทำเอง ไหนจุดไหนก่อน ผิดแล้ว ผิดแล้ว จุดไหนก่อน เก่งจัง แล้วก็ โอ้โห โอ้โห ใครเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย อ่ะ ทำเอง ไหนจุดไหน จุดไหน ผิดแล้ว ผิดแล้ว โอ้โห ถูกต้อง แล้วก็ โอ้โห เขียนเลขหนึ่งเป็นแล้วว่า ไอ้ <laughs> สุดท้าย เร็ว สามตัว โอ้โห เก่งจัง ลงตรงๆ โอ้โห เหมือนมาก เหมือนมาก เอาอีก อีกไหนอีก จุดไหนครับ จุดไหนผิด ผิด โอเค ถูกต้อง เอา ผิดแล้ว ผิดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ถูกไหม ถูกไหมครับ อ่า ไปเอายางลบมาเร็ว ลบเอง ไหน นี่ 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 อันนี้ผิด ลบเองครับ ลบยังไง ลบ ไทเกอร์ต้องลบตั้งอย่างนี้ อ่ะ ตั้ง แล้วก็ลบ นี่ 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 ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ลบสิ อ้าว ลบให้สะอาดเลย สะอาดยัง โอ้โห เก่งจัง โอเค อ่ะ มา ยังลบเก็บก่อน
อันนี้เดียว
อ่ะ เอากวาดทิ้งนี้ อ่า ลบทิ้งนี้ อืม อ่า นั่งให้เรียบร้อยก่อน โอเค มือครับ ข้างไหนนะ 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 ข้างไหนนะ
ตัวหนึ่งอัน
อ่ะ เร็ว เหลืออีกสองอันเสร็จแล้วเนี่ย ไทเกอร์เก่งจังเลย อ่ะ จุดไหนก่อนนะ ใช้สองมือไม่ได้ใช้มือเดียวครับ
จะตั้งแต่มือ
ใช้ ใช้สองมือไม่สวยไงใช่ไหม
เดียว
อ่ะ งี้มือนี้ไว้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก่อน จุดไหนก่อน จุดไหนก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เออ จุดนี้ แล้วก็มานี่นะ แล้วก็ลงไปข้างล่างไง เอ้ย เกิน เกิน เอาใหม่ เดี๋ยวครับ ไม่เกินนะ อ่ะ มาจุดนี้ครับ แล้วก็ลงไปจุดไหนครับ ลงไปครับ ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาใหม่ ถ้าไม่งั้นไม่เป็นเลขหนึ่งเลยนะ เลขหนึ่งเขียนยังไงนะ อันนี้ก่อน จุดนี้ก่อน ไหนเลขหนึ่งเขียนยังไงนะ โอ้โห แล้วก็ เอา เกินไป เอาใหม่ โอเค พอ แล้วก็ลากลงข้างล่างครับ โอ้โห เหมือนไหม โอ้ย เหมือนมาก สุดท้าย สุดท้าย ไหนทำเอง สุดท้ายทำยังไง ไหนจุดไหน จากจุดไหน โอเค แล้วก็ไปจุดไหนอีก แล้วก็ไปจุดไหน ลงข้างล่าง อุ๊ย อุ๊ย ตรงไหม <laughs> เลขอะไรนะครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง เก่งจังเลย ต่อไประบายสีองุ่นสีอะไรครับ องุ่นสีอะไรเหมือนกันกับอันนี้เลยเนี่ย สีอะไร
สีม่วง
สีม่วง แล้วถ้าใบไม้ล่ะ ใบไม้เป็นสีอะไร
สีเขียว
เก่งจังเลยอ่ะ
สีม่วง
ไหนองุ่นสีม่วง ไหนสีม่วงอยู่ไหนครับ หืมองุ่นสีม่วง ไหนสีม่วงอยู่ไหนนะ
อืม
หรือว่าระบายใบไม้สีเขียวก่อน อ่ะเอาสีเขียวออกมาก่อน
อื ม
โอเค เอาองุ่นสีม่วงก่อน อ่ะ อ่า
จับเปิดออกมา
อืมอันนี้ไงเนี่ย อ่ะ
ทำไมเปิดออกมาไม่ได้
เปิดไม่ได้ไง เพราะว่าสีมันอยู่ข้างในอะครับ
ได้ตรง
ถ้าออก
ที่ที่
ถ้าเปิดออกมาเดี๋ยวมันจะหักไง ใช่ไหมครับ เออ อ่ะ
ทำไม
องุ่นสีม่วงน่ะ
ทาน
เอ้ย เก่งจังเลย ระบายออกนอกเส้นได้ไหมน่ะ ออกได้ไหมครับ ระบายสวยๆ ระบายดีๆ เอาองุ่นไม่สวยเลยนะ องุ่นสวยยัง โอ้โห โอ้โห นี่นี่ นี่ องุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค องุ่นหนึ่งพวง อ่ะ ต่อไประบายใบไม้ ใบไม้สีอะไร <laughs> ใบไม้สีอะไร ไทเกอร์ใบไม้สีอะไร ใบไม้สีม่วงเหรอ สีเขียวสิ อ่ะ เอาสีม่วงเก็บก่อน นี่ โอเค
ทำไมต้องเอานี้ใส่ลงไปอ่ะ
ก็จะได้สีไว้ข้างบน ไทเกอร์จะได้รู้ไงว่าเป็นสีอะไรใช่ไหม
เพื่อ เพื่อไอ้ดีอยู่ตันยา
ถ้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไทเกอร์มองไม่เห็นไงครับ ใช่ไหม เอาใบไม้ก่อน ใบไม้สีเขียว เอามา สีเขียวไหนดี โอเค เอาระบายใบไม้ โอ้โห เอาสีหักเลย เอาเปลี่ยนเอาอันอื่น เอา เอาสีเขียวนี้ เอาสีเขียวเข้ม เห็นไหม ถ้า ถ้าเอาออกมาเยอะสีมันจะหักอย่างนี้เลยเนี่ย ใช่ปะ
แต่ต้องเอาสีเขียวเข้มล่ะ
โอเคอัน เอาสีเขียวเข้มก่อน
ไม่สีเขียวจะมีสีเขียวเลยอ่ะ
อืม สีเขียวเข้ม อ่ะ ระบายใบไม้ครับ ใบไม้ โอ้โห เก่งจังเลย เป็นองุ่นหรือยัง ใช่องุ่นไหมครับ เหมือนเลยใช่ไหม โอเค เก่งมาก
ตอนนี้เธอจะ ตอนนี้เธอจะใช้สัมภาษณ์
ใช่ไหม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ทำไม
ค่ะ
ย่ามารับเลยใช่ไหมคะ
เราไม่รับผิด
<laughs>